สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมเนาะอู้หายไปนานเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่างเลยค่ะทุกคนคือยุ่งยุ่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกเนาะอะไรหลายอย่างเนาะเพราะว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าการจะได้คลิปแต่ละคลิปออกมาเนี่ยกว่าจะตัดต่อกว่าจะอะไรบางทีคลิปพูดเล่าเรื่องเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยมันก็คือแบบว่ามันจะต้องมีเสียงตลอดเวลาเนาะแล้วก็อีกอย่างอูก็เกรงใจเนาะแบบว่าถ้าเสียงลูกเข้ามามากเกินไปอะเพื่อนๆก็จะรำคาญอะเนาะบางคนเขาก็ไม่ได้คิดมากแต่บางคนเขาก็นะอย่างว่าเลยเนาะ <laughs> อูก็คิดเผื่อทุกคนไว้อะนะคะแล้วก็อันนี้ก็ อูก็มามาถ่ายคลิปในห้องเนาะเพราะว่าข้างนอกลูกอยู่ทั้งสองคนเนาะแล้วเสียงเขาค่อนข้างที่จะดังเนาะก็ต้องเอ่อออกมาให้มันไกลนิดนึงนะคะถ้าได้ยินเสียงเอ่อโวกวักโวยวายอะไรอย่างนี้ก็ขออ่าโทษไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะอูไม่ได้มา ยังไม่ได้ลงคลิปที่ไปเที่ยวปารีสนะให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวขอเวลาตัดต่อนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะจะจะเอามาให้ดูกันเนาะมาให้ดูให้ชมกันเนาะว่าไปไหนทำอะไรยังไงบ้างคลิปนี้ที่อูมาเนี่ยอูจะมาแจ้ง แจ้งข่าวนะคะว่าเอ่ออูนะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะจะปลูกเนาะต้นหมากสูงหมากเตี้ยนะคะเพกาเตี้ยนะคะ ทางอูน่ะมีขายนะก่อนนี้ก็ขายกันอยู่แหละแต่ว่าทีเนี้ยคือเราไม่ได้มาเป่าประกาศว่าเออเราขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือก็ ขายกันตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเรามีเอ่อ เอ่ออูได้เปิดช่อง YouTube เนาะแล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเออมันก็ดีนะถ้าเกิดว่าเรามากระจายข่าวให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออเราขายอะไรหรือว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะ ทางอูนะคะมีนะคะ ต้นนะคะหมากสูงนะคะหมากสูงหมากเตี้ยนะคะแล้วก็เพกาเตี้ยเนาะมีอยู่แค่สามชนิดนะคะที่อูขายเนาะเพราะว่าอูอาจจะไม่ได้ขายแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่อูเน้นที่ว่าอูขายแล้วอูก็รับซื้อด้วยนะคะทุกคนเพราะถ้าใครซื้อจากอูไปแล้วก็สามารถที่นำมาขายอูได้ถ้าเกิดว่ามันได้รับผลผลิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะสามารถสั่งจองได้เลยนะคะตอนการสั่งจองเนี่ยคือพี่ๆโอนเงินเต็มจำนวนนะคะแล้วก็ ส่งสลิปนะคะมาทาง ไลน์ หรือว่าทาง Messenger ก็ได้นะคะทาง Facebook กันเนาะเดี๋ยวอูจะให้รายละเอียดไว้ ในคลิปนี้นะคะแต่อาจจะเป็นช่วงท้ายๆนะคะยังไงก็ดูให้จบนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหมากสูงนะคะหมากเตี้ยนะคะแล้วก็เพกาเตี้ยเนาะ ต้องสั่งจองนะคะเพราะว่าของมันมีค่อนข้างจะจำกัดนะทุกคนของมันไม่ของมันแบบว่าขายหาไม่ค่อยจะทันนะคะเพราะว่า บางทีมีหมดมีหมดเนี่ยต้องสั่งจองกันล่วงหน้าสามหกเดือนห้าเดือนอะไรก็ว่ากันไปเลยนะบางบางทีอ่ะพอพอโอนปุ๊บส่งสลิปเสร็จปุ๊บให้ที่อยู่เบอร์เอ่อให้ที่อยู่นะเลขที่บ้านเบอร์โทรศัพท์อะไร ที่สามารถที่จะติดต่อได้หรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าจะเป็น อ่าเป็นไปได้ก็คือเอาเป็น ไลน์ก็แล้วกันพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะจะได้คุยกันกับอุหรือว่าเข้ามาทางไลน์อุเราจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วเราจะได้คุยกันนะคะรายละเอียดอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับต้นไม้หรือว่าราคาหรือว่าอะไร อุจะให้ อ่า อ่าอุอุจะคุยส่วนตัวกับอ่า ลูกค้าทุกคนหรือพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะสนใจต้นไม้อูนะอ่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอูจะไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ทาง YouTube ส่วนช่องทาง YouTube นี้คืออูก็แค่มากระจายข่าวเฉยๆส่วนรายละเอียดอะไรเดี๋ยวอูจะให้ไว้ทางนู้นนะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็อย่างที่พูดโอนเงินนะคะเต็มจำนวนส่งสลิปมานะคะว่าคุณได้โอนเงินแล้วแล้วก็รอของนะคะแล้วก็ พี่ สนใจจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะคะแล้วก็ เขียนมาถามเขียนมาสอบถามเขียนมาอะไรกันได้ตลอดนะคะเอ่อมีข้อข้องใจหรือสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หมากเตี้ยกับเพกาเตี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะคะทุกคนมันเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะใครที่ว่าเขาทำสวนทำไร่เนี่ยส่วนมากเขามีที่เนี่ยเขาถ้าเกิดเขามีที่เยอะเขาก็จะปลูกนะแต่บางคนไม่มีที่ก็ปลูกตามคันนาคันไร่ข้างบ้านอะไรก็แล้วแต่นะทุกสิ่งทุกอย่างมันขายได้นะทุกคนแล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจอูอูขายนะคะต้นพันธุ์นะคะแล้วก็อูก็รับซื้อด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาถามไถ่อะไรได้นะคะแล้วก็ จะมีแบบส่งไปรษณีย์เนาะส่งไปรษณีย์เอานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าส่งแบบว่า ถ้าพี่ๆมารับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกเนาะโคโรนาโคอะไรมันมันหลายอย่างเนาะต้องขับรถข้ามจังหวัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สถานการณ์มันดีขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า อ่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจจำนวนเยอะๆหรือว่าอะไรอยากจะขับรถมารับเองหรือว่าอะไรเราก็ค่อยว่ากันอันนั้นมันเป็นเรื่องของอ่าอนาคตนะคะมันไม่แน่นะคะแต่ตอนนี้คือสะดวกสุดก็คือส่งไปรษณีย์นะคะส่งไปรษณีย์แล้วก็เดี๋ยวค่าจัดส่งจัดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะหลังบ้านเนาะติดต่อสอบถามมาก่อนมัดจำมาก่อนเพราะว่าถ้ามีของปุ๊บอูก็จะส่งให้เลย อ่าถ้าขกตอนนี้หมากสูงมีนะคะส่งได้เลยแต่หมากเตี้ยต้องรอนิดนึงนะคะต้องรอสองเดือนเดือนหรือสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยต้นมันก็จะ พอดีหรือพี่ๆต้องการแบบเป็นลูกก็มีนะเป็นลูกเป็นแบบพึ่งงอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบพี่ๆก็จะเอาไปเพาะชำให้มันสูงเองแล้วก็ค่อยปลูกก็ได้มีหมดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดให้ฟังแล้วกันเนาะอูก็จะมากระจายข่าวเท่านี้นะของอ่ะค่อนข้างจะมีจำกัดนะทุกคนถ้าใครอยากจะได้ก็คือต้องรีบเลยนะเพราะว่าของมันไม่ได้มีตลอดเวลานะทุกคนก็อย่างว่าแหละถ้าอ่า ของมันขายดีทุกคน และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะคะติดต่อมาได้เลยสอบถามมาได้เลยเนาะแล้วก็ทีเนี้ย พี่ๆอย่าทิ้งนะใบใบเสร็จที่ว่าโอนเงินโอนอะไรเรียบร้อยแล้วพี่ๆอย่าทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวอูจะบอกว่าทำไมถึงอย่าทิ้งพี่ๆต้องเก็บเอาไว้แล้วก็มันมันจะได้แบบว่าไม่มีการผิดพลาดเวลาที่เกิดว่า เอ่อพี่ๆโอนแล้วแต่พี่ๆเอ่อเอาใบเสร็จส่งมาแล้วแต่พี่ๆขย้ำทิ้งเนี่ยไม่ได้นะพี่ๆเก็บเอาไว้ก่อนนะเผื่อแบบว่ามีอะไรฉุกเฉินอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้มีปัญหาอะไรพี่ๆจะได้โชว์ได้ว่าเออเนี่ยฉันน่ะโอนเงินไปที่คุณแล้วนะฉันสั่งจำนวนเท่านี้เผื่อมันมีอะไรตกหล่นอ่ะพี่ๆจะได้มีหลักฐานเนาะทางเราก็จะได้มีแบบว่าเออเห็นหลักฐานแล้วพี่ๆก็มีหลักฐานมาโชว์เราอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปขย้ำทิ้งนะทุกคนแล้วก็พี่ๆมาดามที่อยู่เมืองนอกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะถ้าพี่ๆสนใจนะคะมีที่มีทางหรือมีญาติพี่น้องอยู่ที่นู่นมีสวนมีอะไรก็แล้วแต่มีที่ว่างนะคะอยากปลูกหมากเตี้ยอยากปลูกหมากสูงอยากปลูกฝักเพกาเตี้ยพี่ๆติดต่อมาทางอูได้นะคะเพราะว่า ของมันอยู่ที่ไทยเนาะมันติดต่อกันได้อยู่แล้วพี่ๆติดต่ออูมาอูก็จะติดต่อทาง ทางทางทางครอบครัวอูว่าเออให้จัดส่งวันไหนวันไหน ยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้ส่งทุกวันนะทุกคนมันอาจจะส่งเป็นเดือนเดือนละสองรอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าออเดอร์มันเยอะแล้วของมัน มันพอมีที่จะส่งอ่ะอูก็จะส่งให้เลยแต่ถ้าของจะต้องรออูก็จะจะบอกว่าคุณต้องรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆคนไหนถ้าสนใจอยากจะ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 เป็นครอบครัวเดียวกับอูเนาะเป็นเป็นเป็น เป็นเป็นลูกเอ่อลูกฟาร์มอ่ะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็เอ่อไม่มีเหวี่ยงไม่มีวีนเนาะอะไรที่ไม่รู้เราก็เอ่อเราก็ถามนะคะแล้วก็อะไรที่แบบว่าเดี๋ยวอูก็จะบอกว่าต้องรอนะคะเพราะว่าของอ่ะมันมันหมดหรือว่าต้องรอประมาณกี่เดือนอะไรแต่ถ้าเกิดว่าของมันไม่มีส่งให้พี่จริงๆแล้วอูก็จะจะโอนเงินคืนนะไม่มีปัญหานะคะเรื่องนี้เนาะถ้าถ้าเกิดว่าของมีอูก็จะส่งให้ตามลำดับลำดับลำดับเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่าลืมนะคะติดต่อมาเนาะเดี๋ยวอูจะทิ้งอ่า Facebook ไว้ให้แล้วก็ ทิ้งชื่อ Facebook อ่าแล้วก็ ไลน์ นะคะเพื่อเป็นการติดต่อมาเนาะยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะพี่ๆใครสนใจอะไรยังไงเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยคุยกันนะคะยังไงก็วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ